สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งไปลีดมาจ้ะนะจะไปลีดมาไปซื้อของมาจ้ะ มาดูกันจ้ะว่าได้อะไรมามั่งเพื่อนๆเอ้ย แป๊บนึง อันนี้ บรรดาเส้นจ้ะนะ จอยชอบไอ้เส้น ก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อนี้จ้ะนะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้ะยี่ห้อ สิงห์เหรอ เนี่ยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันชนิดพิเศษเนี่ยจ้ะเอามาไว้ผัดไทยมาทำก๋วยเตี๋ยวจ้ะ อร่อยประมาณปอนด์กว่าๆจ้ะนะ จอยซื้อมากี่ซองเนี่ยประมาณ5 ซองจ้ะนะ อันนี้มันเส้นเล็กจ้ะนะเส้นเล็กมีเดียม อันนี้จะเส้นใหญ่หน่อยนะ5 mm อันนี้3 mm จ้ะแล้วมันจะมีเส้นเล็กกว่านี้อีกนะเพื่อนๆนะ เอามาผัดเส้นไอ้เนี่ยจ้ะเส้นผัดทงผัดไทยผัดหมี่โคราชนี่คือเหนียวนุ่มมาก นะ อันนี้ก็ ซอสผัดไทยตาโลโบจ้ะ จอยชอบแบบ ยี่ห้อนี้ มันเข้มข้นดีเพื่อนๆรู้ว่ามันแพงอยู่แต่ว่ามันเข้มข้นไง โทษทีคอเสื้อจอยก็แบบไอ้นี่ มันเลือด อันที่ถุงที่สอง จอยก็แวะซื้อในตลาดซื้อของในตลาดสดด้วยจ้ะนะจอยแวะซื้อของในตลาดสดด้วย เอาออกมาให้หมดเลยเนาะ ว่ามีอะไรมั่ง จอยเอาออกมาให้หมดก่อนเพื่อนๆจะได้ดูกันง่ายๆ อันนี้ของแช่แข็งจ้ะ ว่าจะได้อะไรมามั่ง อันนี้ก็ของฟรีก็เอามาจ้ะ <laughs> ของฟรีอันนี้ของฟรีจอยก็เอามานะเพื่อนๆนะ อันนี้ของฟรีปฏิทินจ้ะเอาทุกปีจ้ะร้านน้องเฟิร์น ปฏิทินไทยจ้ะนะ ปฏิทินไทย มันจะมีพวกผักเนี่ยจ้ะนะ แล้วมันเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษไงนะ ชอบตรงนี้แหละฝรั่งถามเราจะได้ตอบเขาได้ว่าผักชื่ออะไรมั่งอ่ะเพื่อนๆบางทีชี้เขาดูเลย เอามาแบบสองอย่างจ้ะ แบบนี้ด้วยแบบตั้งด้วยจ้ะนะแบบตั้งปฏิทิน เอามาให้ยาหนึ่ง อย่างเงี้ย อันนี้เป็นพวกขนม เป็นพวกขนมพวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะพวกธรรมดาเนี่ยจ้ะแต่สวยชอบอะไรที่เป็นของไทยๆจะชอบจ้ะ ก็เลยเอามา ไว้ตรงนี้ อันนี้ ตาโลโบเหมือนกันแต่น้ำยาอร่อยอันเนี้ยคือจอยไม่อยากจะใส่พริกเดี๋ยวจอยมันจะเผ็ดเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยก็อย่างว่าเนาะ เป็นกรดไหลย้อนก็ จะทำน้ำยาแบบนี้กินเอาจ้ะนะ คือไม่ผสมพริกเพิ่มจ้ะเพราะว่าอาการจอยก็ ยังไม่ดี น้ำตาลปี๊บจ้ะอันนี้1 โลจ้ะนะ ที่แรกจะซื้อมาสองถุงแล้วเพื่อนๆเอ้ยเอามาไม่ไหว หนักจอยขึ้นรถเมล์ไปไง อันนี้ลิ้นจี่จ้ะ ซื้อมาจากใน market ลิ้นจี่ ลิ้นจี่นี่ก็โลละ4 ปอนด์กว่านะเพื่อนๆนะเขาชั่งโลขาย จอยซื้อมาครึ่งโลจ้ะ นี่ เผื่อน้องแอนน้องไม้จะกินจ้ะนะซื้อมา เผื่อลูกๆจะกิน แล้วก็ซื้อมะเขือมาด้วยจ้ะมะเขือนี่กะละมังละ1 ปอนด์ กะละมังละ40 บาทอะจ้ะปอนด์ละ40นั่นแหละนะ อันนี้จะมะเขือม่วงจ้ะนะ เอามาไว้ทำหลายเมนูเพื่อนๆดู อ่อนๆอยู่เลยจ้ะ ไว้พงไว้ผัดเอาไว้ทำซุปมะเขือก็ได้จ้ะ อันนี้ก็ เขาชั่งโลขายนะเพื่อนๆนะ อันเนี้ย สีเขียว จอยซื้อลิ้นจี่กับไอเนี้ย มานะ10 ปอนด์นะเพื่อนๆนะลิ้นจี่ กับ องุ่น เงี้ย มีซิปรูดด้วยรูดก่อน ลิ้นจี่กับองุ่นนะ10 ปอนด์จ้ะนี่ ลิ้นจี่กับองุ่น10 ปอนด์จอยซื้อมา วางไว้ตรงนั้น แล้วก็ได้ผักมาจ้ะผักที่จอยชอบนี่แหละ สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่กับผักชีจ้ะนะ อันนี้จะแช่น้ำให้เขางอกออกรากจ้ะจะได้เก็บกินเรื่อยๆของจอยที่ช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะได้กินแล้วจ้ะนะ ของจอยที่ช่วงหน้าร้อนก็ได้กิน ให้อากาศก็ถ่ายเทหน่อย แล้วก็องุ่นแดงจ้ะ อันนี้1 ปอนด์จ้ะนะ อันนี้1 ปอนด์องุ่นแดง กะละมังละ1 ปอนด์40 บาทจ้ะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่จ้ะองุ่นแดง ผักกาดดองตายนี่จะเอามาไว้ต้มจืดจ้ะนะตานกพิราบเนี่ย เอามาไว้ต้มจืด ซื้อมา3 ซองจ้ะ ห่อละไอ้นี่จ้ะห่อละปอนด์29 p จ้ะประมาณเนี้ย ห่อละปอนด์29 p เนาะ มันไม่เสียหรอกจ้ะเก็บเอาไว้อย่างนี้แหละ ซื้อแฟงมาจ้ะ แฟงเอาไว้ต้มจืดแฟงนี่3 ปอนด์ 50จ้ะนะต่อชิ้น อันนี้หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้อย่างเงี้ยหน่อไม้เล็กๆอ่ะนะ อันนี้ เกือบ2 ปอนด์จ้ะ1 ปอนด์ 89 p จ้ะนะเราซื้อมา3 แพ็คจ้ะ ซื้อมา3 แพ็ค3 ซองนั่นแหละเนาะ ดูซิว่าของจอยอยู่ตรงไหนมั่งเพื่อนๆแป๊บนึงหนวกหูหน่อยนะ ซื้อรากผักชีมาด้วยจ้ะนะรากผักชีก็3 ปอนด์กว่ามั้งประมาณเนี้ยจ้ะ2 ปอนด์3 ปอนด์ประมาณเนี้ย3 ปอนด์กว่า ซื้อเอามาไว้ทำไอ้นี่จ้ะนะเอามาไว้ทำ แกงจงแกงจืดหรือตำเครื่อง หมักหมูหมักอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะใช้ประโยชน์ได้เยอะผักชีเนี่ย แล้วก็ลองซื้อไอ้เลือดหมูจ้ะ เลือดหมู เขาบอกว่าอันแบบนี้ไม่คาวจอยเคยซื้อมานะหลายปีแล้วเพื่อนๆไป10 ปีกว่าแล้วนะ11 ปีแล้ว ซื้อมาอีกแบบนึงโอ้ยคาวมากคาวเลือดหมูนี่คาวมากนะอันนั้นอะ อันนี้เขาบอกไม่คาวเลือดหมูแบบนี้ไม่คาวเอาไว้ต้มจืดจ้ะต้มจืดใส่แฟงเนี่ยแหละจ้ะหมูสับแล้วก็อันนี้ด้วยเนาะ นี่จ้ะก็ได้มา อันนี้ก็ประมาณ3 ปอนด์กว่านะเพื่อนร้านน้องเฟิร์น ซื้อปลาทูมาด้วยจ้ะอันนี้5 ปอนด์กว่าปลาทูจะมาทำปลาทูนึ่งจ้ะ ทำปลาทูนึ่งนะจะหาตัวใหญ่มันไม่มีจ้ะมันมีแต่ตัวเล็กนะ มันมีแต่ตัวเล็กไม่เป็นไรจ้ะก็เลยเอามาสอง ถุงจ้ะ นี่จ้ะ ก็เอามา2 ถุง ถุงละ5 ปอนด์กว่าจ้ะ5 ปอนด์ 99มาประมาณนี้จ้ะนะ ประมาณนี้ จ้ะ ใส่เรียงก่อนเพื่อนๆจะไม่มีที่ นะ แล้วที่ไปลีดอ่ะโดยตรงนี่จอยจะ ไปซื้อปลาทูนะแต่ได้ตัวเล็กมาไม่เป็นไรจ้ะนะแล้วก็ไปซื้อปลานิลมาจ้ะนะปลานิล3 ตัว 5 ปอนด์จ้ะนะ3 ตัว 5 ปอนด์ อันนี้3 ตัว 5 ปอนด์จ้ะจอยซื้อมา9 ตัวจ้ะ15 ปอนด์ มันจะแช่แข็งอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ซื้อมาทีละเยอะๆจ้ะ ซื้อมามันก็แช่แข็งมาเลยจ้ะ ส่วนใหญ่ปลาที่นี่จะแช่แข็งนี้แหละเพื่อนๆหิ้วขึ้นรถเมล์มาตะเลงตะเลงมาโอ้ยเพื่อนเอ้ย นะ นี่ เต็มเลยจ้ะ ซื้อมาไว้ทำเมนูพวกย่างพวก ต้มพวกทอดพวกอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ ทำได้หลายอย่าง เมี่ยงปงเมี่ยงปลาอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนี่ แป๊บนึงล้นหม้อล้นไหเพื่อน จอยก็จะเอาใส่ในช่องแช่แข็งนะจ๊ะ เก็บใส่ถุงอะถุงละ2ตัวเงี้ยแล้วก็เอาใส่ในช่องแช่แข็งเนาะ เนี่ยเพื่อนๆนะ อันนี้15ปอนด์จ้ะ15ปอนด์3ตัว5ปอนด์เขาบอก ใส่ถุงจ้ะ กุ้งนี่เยอะละในบ้าน กุ้งเหลืออยู่ประมาณ2กล่องอ่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องรอให้เขา ละลายแล้วเพื่อนๆก็จะใส่ใน ช่องแช่แข็งเลย ใส่ถุงละ2ตัวจ้ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็นำไปแช่ช่องแช่แข็ง ส่วนใหญ่นี่เขาเอามาจากไหนจอยไม่รู้เด้อเพื่อนๆเด้อ ปลานิลเขานำเข้าจากไหนจอยไม่รู้จ้ะนะ ไม่เคยถามคนขายปลาจ้ะ ไม่เคยไปซักเขา รู้แค่ว่าเป็นปลานิลมาจากไหนก็ช่างเถอะกินได้หมดจ้ะ ถ้าจอยไม่หนักจอยจะขนมาอีกนะเพื่อนๆจอยคิดมันก็จอยคิดว่าถ้าจอยไม่หนักเนี่ยฮะ ยังหิ้วไหวเนี่ยจอยจะขนมาอีกอยู่ นะ อันนี้ดี นับทำไมมันเหลือมันขาดอีกตัวนึงมันไม่ใช่10ตัวนะมันก็ต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง เห็นปลาทับทิมเห็นปลาอะไรก็อยากได้อยู่เพื่อนๆ แต่ตู้เย็นนี่แหละแล้วก็จอยหิ้วเองไงแล้วถนนน่ะไม่ได้ให้ พี่แอนดี้ไม่ได้พาไปไงเพื่อนๆนะเพราะถนนก็ทำใหม่พี่แอนดี้ไม่รู้ การ ไม่ถนัดไม่ชินกับทางใหม่อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำให้แกเป็นไอ้นี่ panic attack จ้ะนะ ตื่นตระหนกหวาดกลัวไปจอดรถบนมอเตอร์เวย์ นั่งรถเมล์ไปเองจ้ะขนาดนั่งรถเมล์ไปยังขนได้ขนาดเนี้ยคิดดูเหอะ คิดดูเพื่อนๆ ขนาดนั่งรถเมล์ไปขนขนาดนี้ถ้ามีรถตัวเองจะขนขนาดไหนเนี่ย เนี่ย ผลไม้ ผักเผือกไม่ค่อยได้ซื้อจ้ะ นี่ไม่ไหวส่วนใหญ่จะไปเอาของเนี่ย ปลาเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆขนมา นะ ขนมาเก่งมาก ขนาดไม่มีรถไม่ขนาดไม่มีรถนะคะดู เนี่ยแหละจ้ะช้อปปิ้งทีนึงอ่ะ มีนี่สำคัญปลานี่ก็คือช่วงนี้กินปลาบ่อยไงนะ อันนี้ก็จะมาทำเป็นปลาทูมันตัวเล็กก็ช่างมันเถอะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะมาทำปลาทูนึ่ง เนี่ยจ้ะ จะมาทำปลาทูนึ่งจ้ะเอาไว้ นึ่ง ไม่นึ่งก็เอามา ทำปลาทูนึ่งส่วนใหญ่เขาจะเอามาต้มเนาะเพื่อนๆนะต้มก็เหมือนนึ่งนั่นแหละนะ นี่จ้ะตัวเล็กแต่ไม่เป็นไรจ้ะยังกินได้ นี่แหละจ้ะสิ่งที่ได้มาได้อันนี้มา อันเนี้ย แพงอยู่จ้ะ แต่อันสีแดงไม่แพงแต่อันนี้แพง โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ เต็มแล้วจ้ะนะช่องฟิตก็ ใส่เต็ม มีแต่ปลาจ้ะ